สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำเขาย้อยนะครับ ผมจะ พาไปชมถ้ำ ข้างบนเมื่อสักครู่นี้เดินผ่านหลวงตาท่านแนะนำว่า ว่าข้างบนถ้ำสวยงามมาก แล้วท่านก็ถามว่า เดินไหวไหม อ๋อเขา เขามีคนมาคอยไล่ลิงให้หกคน เขาบอกไล่ลิงฟรีครับ คนไม่รู้เขาชอบวางอาหารไว้ข้างหลัง หลวงพ่อท่านถามว่า <laughs> จะเดินขึ้นไหวไหม ข้างบนสวยมาก ผมก็ <laughs> ไม่กล้าตอบเนาะ เขาวงพระจันทร์ก็เดินขึ้นมาแล้ว เขาหนอก็ลุยมาแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูถ้ำหลวงพ่อท่านว่าสวยงามมาก ก็เดินขึ้นมาก็สูงประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่สูงไม่ชันเท่าไหร่ ก็ อันนี้คือวัดถ้ำเขาย้อยนะครับ ก็มาถึงตรงนี้ ที่เห็นเยอะตอนนี้ก็คือลิง ผมไม่รู้ว่า เขาเดินอยู่ทางไหนเดี๋ยวผมผมจะเดิน เข้าไปดูเรื่อยๆ ก็คงจะไปได้แค่ ไปได้ครับ ไม่รู้ว่า ไปได้แค่ไหนก็เสียวๆเดินคนเดียว ลิงเยอะเยอะอยู่ เมื่อสักครู่ถามที่เขาบอกว่า ไม่ทำอะไรมันก็ไม่ทำ ถ้าจ้องมันก็จ้องกลับถ้าขู่มันก็ขู่กลับ ที่แรกผมนึกว่ามีแค่บันไดตรงนั้น โอ้ลิงคงเยอะจริงๆอะครับมันชื่อลิง อันนี้ลิงขึ้นมาอยู่ทางทางนี้เยอะ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่ได้ไม้อะไรขึ้นมาเลย ก็มีลิงนั่งหลายตัวอยู่ ก็นี่ก็คือ ทางจะขึ้นไป รีวิวข้างล่างก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้วยกันเดี๋ยวถึงด้านบนผมจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ขึ้นมาได้อีกชั้นหนึ่งแล้วครับ เป็นบันไดช่วงที่สอง ก็จะมีช่วงที่สามอยู่หน่อยๆแต่ไม่รู้ว่า จะชันขนาดไหน ก็เห็นต้นไม้เกี้ยงๆก็เป็น รอยลิงเขาไต่ ก็ประมาณนั้นครับ เขาก็จะหลบคนอยู่เหมือนกัน ลิงที่นี่ตัวตัวไม่ใหญ่ ก็พอเดินขึ้นมา อีกก็เห็น อีกชั้นครับ ผมก็ไม่รู้จะได้เข้าถึงถ้ำหรือเปล่า เพราะว่า เสียว เสียวอยู่เสียว ถึงว่าหลวงตาท่านถามว่าเดินไหวไหม ผมนึกแค่เห็นบันไดบันไดนาคบันไดเดียว นี่ก็คือล็อกที่สี่แล้วครับขึ้นบันได ก็ เมื่อสักครู่ท่านก็บอกว่ามีหลายถ้ำอันนี้ถ้ำสวรรค์ มีหลายถ้ำ เราต้องไปดู ถ้ำนี้ก่อนครับ เขาบอกว่าไม่ให้ทิ้งขยะ ก็ โอ้โห ไม่ต้องถามว่าค้างคาวเยอะไม่เยอะ จริงค้างคาว เต็มเลยผม อาจจะไม่ลงไปครับ เขาก็มีบันไดทำ ทางให้ลงไป ก็เหมือนมีสายไฟไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูหน่อยว่าจะไม่ลง ดูด้วยกันครับ นี่คือ บางถ้ำมีไฟบางถ้ำไม่มีไฟครับท่านบอกมาอย่างนี้ อันนี้มีสายไฟลง แสดงว่า ถ้ำนี้มีไฟ เมื่อกี้กลิ่นค้างคาวเยอะๆก็ หายไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าถ้ำนี้มีไฟหรือเปล่า เดี๋ยวขอแค่บันไดนี้แล้วกัน ที่จะมีลิงไม่ลงมาเหมือนกัน อ๋อถ้ำนี้มีไฟครับ เห็นแสงไฟ แล้ว นี่คือ ถ้ำสวรรค์ อ๋อถ้ำนี้มีไฟ มีไฟทางเดิน แต่ผมไม่เข้าไปเลยเพราะว่า มีไฟเข้าอยู่ครับ อันนี้คือถ้ำสวรรค์ อ๋อ มีทางลงของรูอยู่ ก็เข้าไปได้อีกได้ลึกอยู่ แต่ก็คงไม่ต่อครับนี่คือถ้ำสวรรค์ สาธุ ผมก็ไม่เขียนอะไรไม่รู้ คนที่ค้นพบก็ไม่รู้ค้นยังไง ไปเจออันนี้คือทางขึ้น เป็นไดบันไดขึ้นแบบนี้เลย เขาบอกว่าเมื่อก่อนจะมีมัคคุเทศก์นำทาง แต่ตอนนี้ไม่มี ก็ลุยๆ เขามาได้เราก็ต้องมาได้ ประมาณนั้นความคิด อันนี้คือถ้ำสวรรค์นะครับ ต้องคิดอะไรมาก ก็จะเดินไปได้ เห็นป้าที่อยู่ข้างล่างเขาบอกว่า ไปกลับเป็นชั่วโมง ก็คงจะประมาณนี้ ลิงไม่มากเท่าที่ คิดนะครับลิงน้อยมาก ทางเดิน เขาก็จัดไว้ให้ดี นักท่องเที่ยวก็ ส่วนน้อยที่จะขึ้นมาเท่าที่ผมดู ผมไม่รู้ด้วยว่า มีทางเข้าถ้ำอยู่ทางนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นถ้ำใหญ่ มีหลายถ้ำ แต่ว่าคงจะ มาสุดแค่ถ้ำนี้ ผมก็คงจะกลับ ถ้ำใหญ่ถ้ำนี้ นี่คือถ้ำ ถ้ำพระศรีอาน ถ้ำพระศรีอานครับผมชื่อถ้ำ ก็โชคดี ใส่รองเท้า นี่สภาพของถ้ำนะครับ ก็มาดู อันนี้เป็นถ้ำใหญ่ โอ้เข้ามาตรงนี้เย็นดีมาก ถ้ำนี้ไม่มีไฟ เนื่องจากมีความสว่างอยู่ ก็น่าจะโอ้ยมีข้างล่างลงไปได้อีกครับ ลงไปนู่นเลย ลงไปนู่น ผมคงไม่ตามลงไป เย็นมากเพราะว่าตรงนี้ก็คือช่องลมเข้าทั้งทางปากถ้ำครับ ก็จะแสงแดดส่องออกมา อันนี้ก็คงจะเป็น พระศรีอาน ที่เขียนชื่อไว้ ส่วนถ้ำก็ยังไปต่อได้อีกด้านซ้าย ก็คงจะไม่ตามลงไปแล้วครับ เดินทางคนเดียวก็เสียวอยู่เสียวอยู่ เป็นถ้ำปะการังที่ตายไปแล้ว สำหรับ เพื่อนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามคลิป กดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันด้วยนะครับ เที่ยวก็อาจจะไม่มีอะไรเป็นสาระ ก็มาเที่ยวก็จะถ่ายไว้ไปเรื่อยๆประมาณนั้น ท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันอันนี้ก็คือถ้ำพระศรีอาน เขามีทางเดินไปอีกแต่ว่า ผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ผมคงไม่ตาม อ๋อเหมือนหนทางสุดแล้วนี่ครับ ไม่มีแล้วแหละ คงจะสุดแค่นี้ ถ้ำก็คงมีสองถ้ำอะมั้ง เพราะเห็นผมเห็นถ้ำมีสองถ้ำ นั้นก็ไม่มีรอยคนเดินไป ทางนู้นไม่มีรอยคนเดินไปถ้ำน่าจะสุดเพียงแค่นี้ อันนี้ผมก็คงจะกลับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ลิงก็เห็นเยอะอยู่แต่มันก็กลัวคน คนก็กลัวมัน ก็ อันนี้ก็คือสภาพบนเขาย้อยเขาก็ทำทาง ท่องเที่ยวคนในพื้นที่เขาก็คงมากันหมดแล้วแหละจะให้เขาขึ้นมาบ่อยหรือมาทุกวันคงเป็นไปไม่ได้ นั่นคือดอกไม้ป่า แล้ววิว เขาก็มีการทำนา ทางนี้เขาคงได้น้ำจาก อ่า น่าจะเป็นเขื่อนกระจานไม่รู้ไหลมาทางนี้หรือเปล่า แต่แหลมผักเบี้ยอยู่ใกล้เดี๋ยวผมจะตามไป เป็นโครงการ ของพระเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวจะตามไปเที่ยว อันนี้ก็คือ ขึ้นมาบนถ้ำสวรรค์ถ้ำ พระศรีอาบครับที่ อำเภอเขาย้อยบนถ้ำเขาย้อยครับ